การปฏิบัติการ ล่อซื้อผ่านทวิตเตอร์เกี่ยวกับยาเสพติด เกี่ยวกับเรื่องนี้พันตำรวจโทธวัฒน์วงศ์ชูกิจคุณ เป็นรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวน3กองบังคับการ สืบสวนภาค 5 พร้อมชุดสืบสวนภาค 5 ได้ทำการจับกุมตัวนาง ไวไวอ อายุก็ 22 ปีสัญชาติเมียนมาพักอยู่หอพักในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ข้อหาเข้าติดต่อชักชวนแนะนำตัว ทางระบบ ทวิตเตอร์นะครับพี่น้องเพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยและน่าอับอาย หรือเป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชนโฆษณาชักชวน หรือกระทำให้แพร่หลายด้วยวิธีใดไปยังสาธารณะในลักษณะที่เห็นได้ว่าเป็นการติดต่อ เพื่อการค้าประเวณี โอ้บ่แม่นล่อซื้อยาบ้าเนาะ ล่อซื้อการค้าประเวณีครับพี่น้อง ผ่านทางระบบ ทวิตเตอร์ การจับกุมครั้งนี้ทางเจ้าที่ชุดสืบสวนได้รับแจ้งว่านางไวไวอ ได้สร้าง เขาเรียกว่าสร้าง account ทางทวิตเตอร์ขึ้นมาแล้วก็นำภาพตัวเองที่มีใบหน้าสวยงามโพสต์ลงไปในทวิตเตอร์ แล้วประกาศขายตัวในราคา 1,000 บาท โดยบอก รายละเอียดหลายอย่าง ทำให้มีคนจำนวนมากสนใจ ทางเจ้าที่จึงติดต่อล่อซื้อนัดเจอที่โรงแรม ก็เป็นโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะตกลงซื้อขายตัวกัน ทางเจ้าที่จึงแสดงตัวเข้าทำการจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสภ.สารภีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในส่วนที่จับไม่ได้ก็มีเยอะ ที่ไม่ตรงปกก็เยอะนะครับ เพราะตอนขึ้นปกมีแต่คนสวยๆมีแต่อ้อๆครับพี่น้อง <laughs> แต่พอไปเจอตัวจริงแล้วโอ้ยเป็นตาแลนหนีให้ เป็นตาแลนพายครับพี่น้อง ขึ้นปกนี้17 18 15 16พอไปเจอตัวจริงแล้วเขี้ยวหมากจ๊ะๆไหม ก็ได้แล่นหนีเอาพี่น้องเอ้ย บางคนก็อาจจะมัดจำเขาไปแล้ว ค่าตัว 1,500 มัดจำไป500พอไปถึงที่ก็จะจ่ายอีก1,000พอไปเห็นว่าขี้เรไม่สวยไม่ตรงปกก็ไม่อยากจะจ่ายเขานี่แหละครับ แบบนี้ก็มีนะครับ หรือบางทีนะครับ ก็มีการชักชวนนี่แหละหนุ่มกลัดมันทั้งหลายไปร่วมรักไปร่วมเพศ ไปจู้อ้ากันนี่นะครับพี่น้อง บางทีก็หลอก หลวงพ่อที่วัดก็มีนะครับ โดยการส่งภาพโป๊ภาพเปลือย ภาพช่วยเหลือตัวเองหรือการไลฟ์สดอะไรก็ตามแต่ หลวงพ่ออยู่วัดก็สิมีเงินหลายตัว ก็จะโอนเงินให้ทีละแสนสองแสนสามแสน พอโอนเงินให้แล้วก็หลงรักเขาครับเขาก็บอกว่ามาแม่ หนูอยู่พี่แล้วสมุทรปราการพี่แล้วหนูอยู่สระบุรีพี่แล้วหนูอยู่ขอนแก่นพี่แล้ว อันหลวงพ่อใจก็มาเด้อใจมาเลยนู่นจากเชียงใหม่ก็จะได้มาแล้วหลวงพ่อ มาถามหาผู้สาวเขาก็จับเอาเห็นบ่นั้น <laughs> มาถามหาผู้สาวไหม เขาก็เลยจับศึกเลย หลวงพ่อกับสิหลงกลได้ ก็ใจคล้ายกับลุงหวินแหละครับเนาะคล้ายๆกัน ประเภทสายปีนะ <laughs> เบิดเงินแสนสองแสน เหมือนลุงหวินนี่เมียขาละบ่เมื่อนั้นเมียถือมีดสิฟันหัวอยู่ไหมลุงหวิน <laughs> หมดเงินตั้งแสนสองแสน ขาอ่อนเขาก็บ่ได้เห็นโอ้ยเป็นตาในดีลุงหวินก็ได้จนเป็นข่าว ข่าวแบบนี้ จริงๆก็ไม่อยากจะให้มีหรอกครับพี่น้องไม่เป็นตาอายเนาะพี่น้องเนาะเสียเราก็น่าสิเสยตุยไว้เนาะ